เครื่องบินลำหนึ่ง เกิดระเบิดขึ้นโดยแยกออกเป็นสามส่วน สองส่วนแรกมีมวลเท่ากันและกระเด็นออกตั้งฉากกันด้วยความเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาทีเท่ากัน ส่วนที่สามมีมวลเป็นสองเท่าของส่วนที่หนึ่ง จงหาขนาดความเร็วและทิศทางของส่วนที่สามภายหลังการระเบิด เรามาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ
X เท่ากับลบ x ส่วนสองบวกสามส่วนสองเมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง และ x สอง
วิธีทำ
ลบส่วนสองเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้า
ตอนแรกนะครับมวล
A B
ก่อนจะนิ่งมาก หลังจากนั้น
ลบ
เกิดระเบิดขึ้น
จาก A เป็นอยู่ตาม
เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามสิบ
ยาว
เมตรต่อวินาที
และ
ก้อนนี้
อัตราผสม
และอีกก้อน M เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามสิบ เมตร ต่อวินาที ก้อน สอง เอ็ม ให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว วี สาม เราจะใช้สูตร ตรงนี้จะตั้งฉากกันนะครับ
หกบวก
ซิกมา P ก่อนชนเท่ากับซิกมา P หลังชนนะครับ ซิกมา P ก่อนชน
วงกลม
เท่ากับซิกมา P หลังชน อันนี้คือสูตรอนุรักษ์โมเมนตัม
เรามาดู x หนึ่งกันนะครับ x หนึ่งก็คือลบ x ส่วนสองบวกสามส่วนสองเมื่ออะไรนะครับ เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเอง
เราดูที่แกน x ก่อนนะครับ
ลบหนึ่งส่วน y ก็คูณสองเข้าไปแล้วก็
เราจะกำหนดให้ทางขวาเป็นบวกเพื่อง่ายในการดู ก่อนชนก็ไม่มีมวลตั้มนะครับ
x สอง y
หลังชนจะมีมวล m คูณ สามสิบ แล้วก็มวล สอง เอ็ม คูณลบ vx
นี้
ได้ vx ออกมาเท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาที
x สอง
มาดูที่แกน y ต่อ
เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ นี้ก็เปลี่ยน x สอง
โดยกำหนดให้ที่ขึ้นเป็นบวก
เราก็จะได้ว่า
ก่อนชนไม่มีมวลตั้ม
ลบ y
มวล m คูณ สามสิบ ในตอนหลังบวก สอง เอ็ม คูณลบ vy นะครับ จะได้ vy เท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาที
เขาบอกว่า
เราจะได้ว่า วี สาม ก็คือ root vx square บวก vy square นะครับ จะได้ออกมา วี สาม คือ สิบห้า root สอง
ก็สร้าง
คือคำตอบของข้อนี้ โจทย์ถามทิศทางเราจะใช้ tan theta ในการบอกทิศทางครับ เท่ากับ vy ส่วน vx
ก็จะทำไปเริ่มเลยนะครับ
ซึ่งจะเท่ากับ หนึ่ง ซีตาจึงเท่ากับ สี่สิบห้า องศา ในคำตอบของข้อนี้ครับ คือ สี่สิบห้า รูท สอง มุม สี่สิบห้า องศา เรามาทบทวนวิธีการทำโจทย์อีกรอบหนึ่งนะครับ
x ลบ y ลบสองนะครับ ทีนี้อันนี้เนี่ยมันเริ่มเมื่อ
ก็คือตอนแรกเราจะมาดูว่า โจทย์ บอกว่าเครื่องบินลำหนึ่งเกิดระเบิดขึ้น โดยแยกออกเป็นสามส่วน สองส่วนแรกมีมวลเท่ากันและกระเด็นออกตั้งฉากกันด้วยความเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาทีเท่ากัน ส่วนที่สามมวลเป็นสองเท่าของส่วนที่หนึ่ง จงหาขนาดของความเร็วและทิศทาง ของส่วนที่สามภายหลังการระเบิด วิธีทำเราก็จะวาดรูปออกมาก่อนจะได้เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะดู มาใช้ซิกมา p ก่อนชนเท่ากับซิกมา p หลังชน กฎอนุรักษ์โมเมนตัมเลยเราจะแบ่งเป็นสองแกนคือแกน x และแกน y เราจะมาดูที่แกน x ก่อน เมื่อคิดค่าของแกน x ออกมาจะได้เป็น vx เท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาที ที่แกน y จะได้ vy เท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาทีเช่นกัน
ทีนี้เรามาลอง
เราจึงได้ v รวมคือ vx กำลังสองบวก vy กำลังสองใส่ square root ก็คือ สิบห้า root สอง เราต้องการหามุมที่ทำด้วยก็ใช้ tan theta เท่ากับ vy ส่วน vx ซึ่งออกมาจะเท่ากับหนึ่ง theta เท่ากับ สี่สิบห้า องศา จึงได้คำตอบคือ ความเร็ว สิบห้า root สอง ทำมุม สี่สิบห้า องศา คือคำตอบของข้อนี้ครับ